นี่ได้เลยพี่น้อง นี่เนาะ โอ้ เขียด อันกินได้เนาะ มันอยากออกสีส้มๆ พี่น้องเนาะ เพราะว่ามันเป็นน้ำคำเนาะ เดี๋ยวนี้เฮาก็สานแล้วเลยพี่น้อง สบายดีพี่น้อง สบายดี FC เบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวกีบ้านนาคนเดินป่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เฮาก็สิเข้ามาใช้ชีวิตอยู่ป่าเพื่อเอาตัวรอดเนาะพี่น้องเนาะ ในป่า1วันเนาะ มาคนเดียวพี่น้อง แล้วก็สิไปหาอาหารการกินแถวป่าแถวดงเนาะ แล้วก็เฮาก็สิไปเฮ็ดหม่องพักที่พักเนาะพี่น้อง เฮาก็ว่าสิไปเฮ็ดอู่นอน นอนพักเนาะ หลังจากเฮาเลาะเมื่อยแล้วก็สิไปเฮ็ดอู่นอนหลิ้นนอนพักนะพี่น้องเนาะ อยู่กลางป่ากลางดงเนาะ ไปคนเดียวพี่น้อง ไป เดี๋ยวนี้กำลังขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ ขึ้นภู ขึ้นป่า อย่างใดก็ให้ บ่าวกีอยากขอเนาะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องเข้ามาเบิ่งมาชมบ่าวกีคือเก่าคือเดิมเนาะ เข้ามา กดไลค์กดแชร์พี่น้องเนาะ กดติดตามให้บ่าวกีเนาะ สำหรับคนที่เข้ามาใหม่พี่น้องเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ยอดวิวตกแฮงพี่น้องเนาะ บ่าวกีก็ สิสัญญากับพี่น้องเนาะ บ่าวกี้กะถ้ามี FC เข้ามาเบิ่งหลายเนาะพี่น้อง เป็นพันเป็นหมื่นคือเก่าเนาะ บ่าวกี้กะสิได้เฮ็ดคลิปต่อเนื่องเลยพี่น้องเนาะ เพราะว่าช่วงก่อนก็คือเว้าหั้นแหละพี่น้อง คือบ่าวกี้เว้าไปหั้นแหละเนาะ ว่าบ่าวกี้ก็มันมีปัญหาในช่องแหละ บัดนี้บ่าวกี้ก็สิเฮ็ดคลิปเต็มที่เนาะพี่น้อง ในการถ่ายคลิปเดินป่าเนาะ ก็ขอแต่ให้พี่น้องเข้ามาให้กำลังใจบ่าวกี้เนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งมาชมบ่าวกี้เนาะ คือเก่าพี่น้องเนาะ เพราะว่ามากดไลค์กดแชร์ให้บ่าวกี้ไปถึงฝันถึงฝันนำเขาพี่น้องเนาะ ไปพี่น้อง ระยะทางเฮาสิไปพี่น้อง โอ้ น้ำเกาะ โอ้ เดี๋ยวนี้บ่ฮู้ว่าเห็นปลานี่ ปลาอยากเกลียดนะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิขึ้นไป เพื่อสิเอาไปทำเป็นอาหารของเฮาพี่น้อง ไปเสิร์ชเลย เดี๋ยวนี้เฮาหาทางลุ่มก็บ่มีเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิขึ้นไปทางเทิงเนาะ ດຽວຊິຂຶ້ນຫາໄປແຖວເທິງແຫຼະ. ດຽວນີ້ເຮົາເຈີຂຽດແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ເຕັມໄປ. ໂອ້ ລົງມາແລ້ວ ລົງມາແລ້ວ. ແນ່ ຕົວໜຶ່ງ. ແນ່ ນີ້ເດ້ພີ່ນ້ອງ ເຮົາໄດ້ອີກເນາະ ຂຽດ. ນີ້ ໄດ້ເລີຍພີ່ນ້ອງ ນີ້ເນາະ. ໂອ້ ຂຽດ.
ນີ້ພີ່ນ້ອງ ນ້ຳແຖວນີ້ໃສສາມາດກິນໄດ້ເນາະ. ມັນຢາກອອກສີສົ້ມໆ ພີ່ນ້ອງເນາະ ເພາະວ່າມັນເປັນນ້ຳຄຳເນາະ. ດຽວເຮົາຊິເດີນທາງຕໍ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ຫຼັງຈາກເຮົາຫາຂອງກິນແລ້ວເນາະ ເຮົາຊິໄປເດີນທາງຕໍ່ ໄປຫາບ່ອນທີ່ເຮົາທຳກັບເຂົ້າກິນກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ດຽວນີ້ມັນກະໃກ້ຊິທ່ຽງແລ້ວເນາະ. ທາງຂຶ້ນກະ ໂອ້ ດ້ວຍຄວາມລຳບາກພີ່ນ້ອງ ຢາກມື່ນແດ່ຈັກໜ້ອຍ. ໄປ ລຸຍຕໍ່. ໂອ້ ຢ້ານຕົກຂະໜາດພີ່ນ້ອງ ຢ້ານມັນມື່ນລົງເນາະ. ຖ້າເຮົາມື່ນກໍພໍດີຮອດຮ່ອງເລີຍ ມື່ນລົ້ມເນາະ. ເຮົາຊິທຳບາດ ມີບາດແຜເຈັບປວດພີ່ນ້ອງ ເຮົາຕ້ອງລະມັດລະວັງເນາະ. ໄປ ເຮົາຂຶ້ນມາຈາກຮ່ອງແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຮູ້ສຶກຄັນເນາະ ຄັນນຳແຂ້ງນຳຂາ ຄັນນຳແຂນ ແດງເລີຍ ພີ່ນ້ອງເນາະ ເຫັນບໍ່ ແດງເລີຍ. ໜ້າຊິແມ່ນເປັນມີໝາກຖົ່ວແຮ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ໝາກຕຸ້ມແຍ່ນະ ມັນຊິທຳໃຫ້ເຮົາຄັນເນາະ. ເຮົາກໍຊິ ໂອ້ ຄັນເລີຍພີ່ນ້ອງ. ດຽວນີ້ເຮົາກໍມາຮອດຈຸດໆໜຶ່ງແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຢູ່ກາງດົງເລີຍເນາະ. ໂອ້ ມີສຽງນົກເນາະ. ເຮົາກໍໃກ້ໝໍຊິ ເຮົາຊິໄປຕັດໄມ້ມາເຮັດເປນອນພີ່ນ້ອງເນາະ ເປນອນພັກເມື່ອຍເນາະ ເຮັດອູ່ນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໄປ ຍາມມາເຮົາກໍມາເຈີຫວາຍພີ່ນ້ອງເນາະ ບັກໃຫຍ່ເຕີບ ແຕ່ເຮົາກໍບໍ່ເອົາດອກເນາະ ເພາະວ່າເຮົາກໍມີຂອງກິນຢູ່ ຂຽດທີ່ເຮົາຫາເນາະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ເຮົາໃກ້ຊິຮອດກໍໄມ້ແລ້ວເນາະ.
ດຽວເຮົາຊິເຂົ້າໄປຕັດໄມ້ໄປເຮັດເປນອນ ແລ້ວເຮົາກໍຊິທຳອາຫານກິນເຂົ້າພີ່ນ້ອງເນາະ. ດຽວນີ້ມັນກໍທ່ຽງແລ້ວເນາະ. ດຽວນີ້ເຮົາກໍມາຮອດແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ດຽວເຂົ້າໄປຕັດເນາະ. ເຮົາຊິຫາເບິ່ງພີ່ນ້ອງວ່າລຳໂຕໃດສາມາດເນາະ ເຮັດອູ່ໄດ້ເນາະ.
ດຽວນີ້ເຮົາກໍສານແລ້ວເດີພີ່ນ້ອງ ດຽວເຮົາຊິໄປຕັດເອົາເຄືອເນາະ ມາຜູກ. ຈະໄປຕັດເຄືອໃໝ່ພີ່ນ້ອງ ບໍ່ຢູ່ເນາະ.
ດຽວນີ້ຮູ້ສຶກຢາກກິນເຂົ້າພີ່ນ້ອງ ດຽວເຮົາຊິໄປຫາດັງໄຟກິນເຂົ້າເນາະ. ໄປ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ອາຫານເຮົາໄດ້ມື້ເຊົ້ານີ້ເນາະ ເຮົາຫາຂຽດພີ່ນ້ອງ ຕາມຮ່ອງເນາະ ຕາມສາຍນ້ຳຄຳພີ່ນ້ອງ ກໍໄດ້ພໍໄດ້ກິນຢູ່ຜູ້ດຽວເນາະ ກິນເຕັມທີ່ພີ່ນ້ອງ.
เฮากำลังปิ้งพี่น้อง เดี๋ยวนี้เฮาก็สินอนพักผ่อนเนาะ ถ้าเฮาสิถ้าถ่ายตอนกินข้าวพี่น้องเนาะ เอาไว้ส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวบ่าวกี้สินอนพักก่อน เดี๋ยวนี้กับข้าวเฮาก็สุกแล้วพี่น้องเนาะ ปิ้งเขียดเฮาเนาะ โอ้ย เนาะพี่น้อง เดี๋ยวนี้เฮากะกินข้าวกินน้ำเป็นที่เรียบร้อยเนาะ จั่งใดบ่าวกี้ก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวนี้ก็มันเริ่มค่ำแล้วเนาะ 4-5 โมงแล้วพี่น้องเนาะ 4-5 โมงแลง บ่าวกี้ก็สิได้เดินทางกลับเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวกี้ขอจบเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้บ่าวกี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง